เป็นครั้งแรกครับที่อองซานซูยีผู้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในพม่าออกมาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางและในแอฟริกา การที่ประชาชนลุกฮือขึ้นมาในหลายประเทศ เพื่อจะเรียกร้องให้มีการคว่ำอำนาจเก่าที่อยู่มายาวนาน และไม่สนใจความต้องการของประชาชน จัดการกับคนที่ต่อต้านคัดค้าน เป็นสิ่งบันดาลใจให้กับพม่าครับ อองซานซูยีเธอพูดอย่างไม่เกรงใจผู้นำทหารหรือรัฐบาลใหม่ของพม่า บอกว่าคนพม่านั้นอิจฉาคนในโลกอาหรับ ที่สามารถปฏิวัติล้มล้างระบบเก่าได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย เหตุผลที่คนพม่ารู้สึกว่าเป็นสิ่งบันดาลใจนั้น อองซานซูยีบอกว่าเป็นเพราะว่าชีวิตของคนพม่าก็ผ่านเรื่องคล้ายๆกับคนอียิปต์คนเยเมน คนตูนิเซีย ที่ในช่วงหลังหลายเดือนที่ผ่านมานั้นลุกฮือขึ้นมาเรียกร้องประชาธิปไตยและประสบความสำเร็จ การที่อองซานซูยีพูดอย่างนี้แน่นอนครับว่ากระทบไปถึงผู้นำทหารพม่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าพม่านั้นมีการลุกฮือของประชาชนมาในทำนองเดียวกันก่อนหน้าที่เขาเรียกว่า Arab Spring คือฤดูใบไม้ผลิของอาหรับ นั่นก็คือการได้ประชาธิปไตยของประชาชนที่เรียกร้องในโลกอาหรับ ก่อนหน้านี้ 1988 ครั้งหนึ่ง 2007 ครั้งหนึ่ง ที่ประชาชนคนพม่าลุกขึ้นมาเพื่อที่จะบอกกับผู้นำทหารว่าจะต้องยอมให้ประชาชนคนพม่ามีประชาธิปไตยสักทีแต่ไม่ประสบความสำเร็จ ไปสำเร็จที่โลกอาหรับ ตะวันออกกลางแอฟริกาเหนือ อองซานซูยีพูดในเลคเชอร์ที่ทาง BBC ขอให้อัดเป็นเสียง และก็ออกอากาศเพื่อที่จะเป็นเลคเชอร์ทาง BBC ซึ่งหนังสือพิมพ์ The Times ของลอนดอนตีพิมพ์ออกมา สร้างความฮือฮาพอสมควรครับว่าอองซานซูยีซึ่งได้รับอิสระตอนนี้ไม่ถูกกักบริเวณแล้วเนี่ยพูดจาค่อนข้างจะไม่เกรงขามผู้นำทหารพม่าพูดถ้าหากเป็นช่วงที่รัฐบาลทหารพม่ามีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งถึงแม้ว่าจะมีคนบอกว่าเลือกตั้งนี่เป็นธรรมถูกต้องหรือไม่ก็ตามเนี่ยถ้าอองซานซูยีพูดก่อนหน้านี้อย่างนี้รับรองถูกจับอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเท่ากับเป็นการปลุกระดมประชาชนคนพม่าให้ลุกฮือขึ้นมาล้มล้างรัฐบาลทหารที่เหมือนกับในโลกอาหรับต้องดูครับว่าและผู้นำทหารพม่าเมื่อได้ยินอองซานซูยีพูดอย่างนี้ จะทำยังไงกับเธอ จับเธออีกครั้งหนึ่งทั้งโลกก็จะประณาม ไม่จับเธอก็จะเป็นหอกข้างแคร่ที่ทำให้ผู้นำทหารรู้ว่าคนพม่ากำลังคิดเหมือนกับที่ประชาชนในโลกอาหรับที่ลุกฮือขึ้นมาหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็มาจากถ้อยประโยคขององซานซูยีล่าสุดนี่แหละครับ